สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ FC ได้แนะนำมาเนาะก็ ผมก็จะพยายามจัดให้ FC นะครับท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับแล้วก็เป็น FC ขาประจำนะครับของบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกๆคลิปนะครับเพื่อจะได้มีการ รับรายได้จากช่อง YouTube สักทีนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงเวลาเนาะ <laughs> ก็ ขอ FC นั่นแหละนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิป เกี่ยวกับคาเฟ่ ที่ตลกดังๆทำการแสดงเนาะ นะครับวันนี้ก็จะรวบรวมนะครับมันก็มีไม่เยอะมากมายเนาะแต่ว่าก็จะเป็นคาเฟ่ที่หลักๆคาเฟ่ที่ ตลกดังๆไปทำการแสดงนะครับเพื่อจะรำลึกนึกถึงหรือว่าให้กับ FC นะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะได้มารับชมได้คิดถึง ย้อนวันวานเนาะย้อนอดีตนะครับย้อนยุคไปเมื่อสัก20 ปีกว่าที่แล้ว30 ปีที่แล้วอะไรนะครับสำหรับหลายหลายท่านที่ชอบชมคลิป ย้อนแบบนี้แล้วก็อยากกลับไปดูบรรยากาศนะครับหรือว่าไปดูภาพเก่าๆว่ามันเป็นยังไงเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไป
เรามาเริ่มคาเฟ่
รับชมคลิปกันเลยครับผม
แรกกันเลยนะครับผม ที่ย้อนยุค ตลกยุค 90 นะครับ วิลล่า ดาราคาเฟ่นะครับซึ่งสมัยก่อนนั้น เป็นคาเฟ่ที่ เป็น ที่ยุครุ่งเรืองเลยนะครับ ก็จะมี ตลกนะครับมาทำการแสดงกัน นะครับหลายๆคณะต่อหนึ่งคืนนะครับดาราคาเฟ่นี้ก็ บริหารโดย คุณบุญเลี้ยง อดุลฤทธิกุลนะครับผม ก็จะมีการมาบันทึกเทปอัดวิดีโอเนาะสมัยก่อนนะครับตลกหลายๆคณะตลกดังๆนะครับตลกที่มีชื่อเสียงนะครับก็จะมา อยู่กันที่บนเวที ดารา วิลล่าคาเฟ่นะครับสมัยก่อนนี้ชื่อมัน ผมก็ไม่แน่ใจนะขอต้องขออภัยด้วยชื่อมันรวมๆนะครับ แล้วก็จะมีแบบวิลล่าคาเฟ่ยุคใหม่นะก็ของคุณบุญเลี้ยงนี่แหละแต่ไม่มีคำว่าดาราคาเฟ่ตอนนั้นก็คือ มันจะมีสองที่นะครับ วิลล่าคาเฟ่วิลล่ามิวสิก วิลล่าดาราหรือว่าดาราคาเฟ่อะไรประมาณนี้แหละครับทุกคนเพราะว่าผมก็ ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมจะมาทันยุควิลล่าคาเฟ่ยุคใหม่นะครับ ยุคน่าจะเป็นแบบ90 ปลายๆนะเนี่ยยุคเนี้ยนะครับที่ ผมเล่นกับหัวหน้าเหลือเฟือมกจกนะเนี่ยเป็นวิลล่ายุคใหม่นะครับ ยุค 90 นะครับ 90 ปลายๆแล้ว นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับอ่ะ คาเฟ่ต่อไปนะครับผม ก็เป็น พระราม 9 พลาซ่านะครับศูนย์รวมตลก ทั่วฟ้าเมืองไทยเช่นกันนะครับซึ่งร้านพระราม 9 พลาซ่านี้ก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับอยู่ในละแวก ใกล้ๆกันด้วยนะครับผมกับดาราวิลล่าเนาะ พระราม 9 คาเฟ่ก็จะบริหารงานโดย คุณสมยศสุทางกูลนะครับ ก็เหมือนกันนะครับตลก หลากหลายนะครับนี่ก็เป็นตลกคณะยอดนครนายกที่ผมเคยร่วมงานกับอาจารย์ยอดเนาะที่ผมใส่เสื้อขาวข้างในนั่นแหละ ก็เคย ร่วมงานกันอยู่ได้สักพักใหญ่ๆนะครับเมื่อสมัยนั้นเนาะ นี่ก็คือคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่นะครับที่ ตลก ส่วนใหญ่ตลกจะเล่น2รอบนะสมัยก่อนที่ตลกบอกว่าเล่นกันวันละคืนละ 6-7 ที่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น คืนละ2รอบนะครับ รอบค่ำแล้วก็มารอบตี 1ตี 2อะไรประมาณนี้แหละครับสมัยก่อนมันเลิกดึกเนาะ อ่ะคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่นะครับที่ ทุกคนต้อง ติดตาตรึงใจนะครับเวลาดู วิดีโอนะครับเทปวิดีโอตลกนะครับกรุงธนคอมเพล็กซ์นะครับ บริหารงานโดยคุณจันยาสายพรชัยเนาะสมัยนั้นก็คือ ใครจะพาครอบครัวนะครับที่มาจากต่างจังหวัดนะครับไปชมตลกก็มากัน ที่ กรุงธนคอมเพล็กซ์นะครับ นี่ก็จะมีนักร้องนะครับมีคาราโอเกะมีอาบอบนวดมีอะไรประมาณนี้แหละครับครบ ทุกอย่างนะครับเมื่ออดีตก็คือมันเป็นยุคที่ว่า คนเที่ยวคาเฟ่เยอะเนาะยุคสมัยก่อนนะครับ ก็กรุงธนคอมเพล็กซ์ก็จะมีการบันทึกเทปอัดวิดีโอนะครับโดยบริษัทไลท์พิกเจอร์อะไรประมาณนี้ นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับพวก พระรามเก้าหรือว่าวิลล่าอะไรประมาณนี้แหละครับผมแต่มันก็ต่างยุคต่างสมัยกันไปเนาะ ซึ่งทุกคาเฟ่ก็จะมีการแข่งขันกันเยอะนะครับว่า การจัดการบริหารนะครับ การเอาตลกมาโชว์ นะครับ ก็มี หลากหลายนะครับ คืนนึงก็เป็น10คณะเหมือนกันนะครับกรุงธนคอมเพล็กซ์นะครับสำหรับท่าน ใดที่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ ก็เข้ามารับชมกันได้นะครับผมก็นำ ภาพ นะครับคาเฟ่ เก่าๆนะครับ ที่ ท่านต้องการชมนี่ก็คือ ชื่อต้านะพี่ต้านะที่หันข้างตัวผอมๆนะครับ เป็นนักร้องประจำกรุงธนคอมเพล็กซ์นะครับ ซึ่งตลกหลายๆคณะตลกดังๆ ทุกคณะจะต้องรู้จัก พี่เขานะเพราะว่าพี่เขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะ นี่นะครับ ชุดสีชมพูนะครับพี่เวลาเขาเต้นคาราโอเกะนะเขาจะเต้นท่าแปลกๆนะไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือน เพื่อนๆคนอื่นเนาะแต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้แกไปอยู่ไหนแล้วนะแกก็คงจะ อายุเยอะๆแล้วแหละนี่มันก็นานแล้วหลายปี อีกหนึ่งคาเฟ่ครับธนบุรีพลาซ่านะครับ ซึ่งอยู่ ถัดมาจากกรุงธนคอมเพล็กซ์นะครับ ก็ไม่ไกลนะคนละฟากนะเยื้องๆกันนะครับ ธนบุรีพลาซ่านี่ก็มี2สาขาเนาะมีธนบุรีพลาซ่าลาดย่านะครับ ธนบุรี พลาซ่าที่ แยกก่อนแยกท่าพระเนาะ ประมาณนั้นแหละทุกคน นี่ก็เป็นคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่ที่นำตลก คาเฟ่มาเล่นกัน ทุกๆค่ำคืนนะครับ นี่ก็เป็นตลก ที่มาบันทึกเทปเนาะ บันทึกตอนนั้นตอนยุคหลังมาก็เป็น VCD แหละ นะครับนี่ตลกคณะ น่าจะเป็น รวมๆนี้แหละคณะอาจารย์เป็ดมั้งนี่นะครับ อาจารย์เป็ดเชิญยิ้มนะยุคที่ไม่ได้มีพี่หนูแล้วนะครับ ก็มาบันทึกเทปกันที่นี่นะครับ หลายๆคณะแล้วก็มีโชว์ ทุกค่ำคืนนะครับ มีผับมีอะไรด้วยเนาะผับ ที่อยู่ด้านบน ด้านล่างขออภัยนะครับกรุงธนคอมเพล็กซ์นะครับ ด้านบนนี้เป็นคาราโอเกะนะครับส่วนมากคาเฟ่ หลายๆที่ก็จะมีคาราโอเกะให้แขกที่ชอบร้องเพลงนะครับ นั่งดื่มนั่งทานนะครับ นี่ตลกคณะพี่หม่ำนะครับ ที่บันทึกเทป ในวันเดียวกันกับ ตลกคณะอาจารย์เป็ดเชิญยิ้มนะครับ ผม ที่อยู่ธนบุรีพลาซ่าเนาะผมก็ไปเล่นประจำนั่นแหละนะครับหลายๆคนก็ได้เล่นได้ผ่านเวทีใหญ่แบบนี้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจหรือ นะครับ ความดีใจของแต่ละคนนะ วิสุทธิกษัตริย์คาเฟ่นะครับเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่เนาะที่ตลกดังเล่นนะครับแต่ เป็นกระแสนะที่ไม่ได้มีกระแสเยอะนะครับเพราะว่า จะต่างกับพวกพระรามเก้าวิลล่าหรือ กรุงธนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ความจริงแล้ว วิสุทธิกษัตริย์คาเฟ่เนี้ยซึ่ง ผมเคยเห็นนะแต่ผมไม่เคยเข้าไปเล่นนะครับได้เห็นอยู่ครั้งแต่ว่าคือเขาเลิกไปก่อนไง นะครับ วิสุทธิกษัตริย์คาเฟ่เนี่ยเขาเลิกไปก่อนนะครับก็มีตลกไปบันทึกเทปนะครับไปทำการแสดงกันประจำทุกค่ำคืนนะครับ จริงๆคาเฟ่มันเยอะมากนะครับ ผมไม่สามารถเอามาลงได้หมดเนาะเพราะว่า มันคาเฟ่เล็กๆอ่ะมันไม่ได้ใหญ่อันนี้เอาคาเฟ่ใหญ่ๆนะครับโนอานะครับโนอาคาเฟ่นี้เมื่อก่อนนะครับ จริงๆมันมี อีกคาเฟ่หนึ่งเนาะแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะเส้นที่ไปเส้นไปรามคำแหงไปอะไรเงี้ย นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศอีกคาเฟ่ บรรยากาศอีกแบบหนึ่งของต่างจากพวกกรุงธนพวกอะไรแต่ก็มีตลกไปเล่นนะมีตลกไปแสดงนะครับ คั่นเวลาเนาะให้นักดนตรีได้พักเนาะก็ สมัยก่อนก็มีวันละ ไม่กี่คณะครับมันก็จะน้อยกว่าพวก วิลล่า ดาราหรือกรุงธนหรือพระรามเก้าอะไรพวกนี้เขาจะโชว์ตลกโดยตรงนะครับวันละ10กว่าคณะอะไรเงี้ย แต่ว่าโนอาคาเฟ่เนี่ยเขาจะเน้นไปทางนักร้องนะครับ แล้วก็มีตลกมาคั่น มีมายากลมีกายกรรมอะไรประมาณนี้นะครับก็ สับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันไปนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ FC ที่แนะนำนะแนะนำเข้ามานะอยากดูบรรยากาศเก่าๆย้อนยุคนะครับว่าคาเฟ่ที่ตลกดังๆเคยเล่นกัน มีคาเฟ่อะไรบ้างยังไงบ้างจริงๆมันก็มีไม่เยอะนะครับมันก็มีประมาณนี้แหละครับผมแต่ความจริงแล้วมันจะมีคาเฟ่เล็กๆที่ตลกเล่นคืนละคณะคืนละคณะอะไรเงี้ยก็มีนะครับ สมัยก่อนก็จะนึกถึงพวกแยกท่าพระนกน้อยคาเฟ่ นะครับลุงโรดคาเฟ่ นภาลัย นะครับนภาลัย คาเฟ่เนาะ ก็มีนะครับนภาลัยคาเฟ่นี่ก็เพิ่งนึกออกเลยเนาะแต่ว่าก็ตลกมันก็ไม่ได้เยอะมากมาย ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรตินะครับเข้ามารับชมนะครับก็ หลายๆท่านก็ เข้ามากด Subscribe ให้นะครับผม ก็ขอมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับผม